มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official และวันนี้มีแต่ข่าวที่ดูแล้วจะทำให้หัวใจของคุณผู้ชมพองโต อิ่มไปด้วยความสุขทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวของคู่พระนางขวัญใจคนทั้งประเทศ หลังณเดชน์ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอยาย่าแต่งงานด้วยแหวนเพชรที่ประเทศอิตาลี ส่วนบรรยากาศวันนั้นญาญ่าจะจับโป๊ะว่าที่เจ้าบ่าวได้ไหม เดี๋ยวต้องให้มาเมาส์แล้วไปต่อกันที่ความหวานของซิลวี่ภาวิดา ที่ตอนนี้คบหาดูใจมิ้นท์มินทิตามาเกือบ 3 ปีแล้ว ทั้งคู่จะดูแลกันดีขนาดไหน มีเคล็ดลับยังไงกันบ้าง ไปติดตามกันเลยจ้า
ช่วงไหนอะคะ
ช่วงโอ้ย
เออ
<laughs>
ช่วงก่อนเอาช่วงเดินทางก่อนก็ได้เป็นไงบรรยากาศตอนเดินทางไปอิตาลี
ก็ดีค่ะ จริงๆเป็นทริปที่แบบ plan กันนานมากๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
อืม
ก็ไปนานพอสมควรค่ะสวย
อืม ทริปนี้เป็นคนใครเป็นคนกำหนดแต่ว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงวางแผนอะไรเงี้ย
เอ่มทำ plan ด้วยกันค่ะ แล้วก็มีเอเจนซี่แบบว่าช่วยทำทัวร์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทำแผนมีเอ๊ะมั้งไหม
ย่าเหรอคะเอ๊ะเอ๊ะว่าจะขอเหรอ
เออเอ๊ะ เออเอ๊ะเอ๊ะมั้งไหม
เอ่ม ตอนที่ plan อะไม่ค่ะ แต่ว่าเราก็ยังเตรียมตัวนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อ่า แล้วเราไปเอ๊ะตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะใช่แหละทริปนี้
<laughs> คือตอนแรกหนูไปสวีเดนก่อนค่ะ ไปงานแต่งเพื่อนก็ชิลมากๆ แต่เมื่อแบบเหยียบเท้าเข้าไปสู่อิตาลีอะค่ะ พี่แบร์เริ่มลกแล้ว
อ่าเริ่มลงเริ่มมีอาการ
เริ่มแบบ
ย่าเตรียมไปกี่ชุดคะ
หนู
เริ่มเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เตรี ยมชุดไปตามวันเลย
เออ
ใช่ค่ะ
ทำการบ้านได้เป็นอย่างดี
ทำการบ้านไว้เป็นอย่างดีใช่
เดี๋ยวกลับมาเรื่องพี่แบร์มีอาการยังไงที่เริ่มลกแล้วอย่างเงี้ย
เอ่มเขาก็เหมือนแบบอยู่ไม่ติดค่ะแบบขยับเยอะใช่ค่ะ
อ่า เริ่มมีอาการลุกลี้ลุกลน
แล้วก็แบบเช็คมือถือตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แสดงว่าก็จับโมได้
บอกตา
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่า เอ๊ะ ใช่หรือไม่ใช่ แค่รู้สึกว่าเขาดูตื่นเต้นเฉยๆ
อ่า
แต่ว่าเขาอาจจะตื่นเต้นเพราะว่าแบบวิวมันสวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ตอนนั้นย่าเริ่มเตรียมตัวยังคะพอเขาเริ่มขยุกขยิก
อุ้ยหนูเตรียมตัวตั้งนานแล้ว
เออ เราเตรียมไว้เลยเหรอตลอดทริปเลยเหรอ
หนูเตรียมตัว หนูคิดไว้เยอะมาก หนูให้พี่แอลมาเตรียมชุดที่บ้านแล้วเราก็ซ้อมกันด้วยว่าชุดไหนแบบที่แบบ <laughs> ถ่ายรูปสวยสุดด้วย ใช่ค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะเป็นทริปนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็สวยไว้ก่อนก็ดี
อ่
อ๋อแสดงว่าเป็นไป
ค่ะ
า
ตามที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าหลังจากนี้ไปเราต้องสวยทุกวันแล้วชุดต้องเตรียม
ใช่ค่ะ ใช่ตามที่สัมภาษณ์เลยก็คือเตรียมชุดเผื่อไว้ก่อนเฉยๆเลย
ซึ่งโม
ที่ซ้อมมานอกจากชุดแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อ่า
ไม่
moment แบบว่าความดีใจคิดไหมคะว่ามันต้องแบบประมาณไหนระดับไหน
หมายความว่าอะไรนะคะ
หมายถึงว่าต้องเตรียมว่า
ความเตรียม
การ
ถ้าเขา
ความรู้
ซ้อมอะค่ะ
จะคุกเข่าขอแต่งงานเราต้องทำสีหน้ายังไงเราต้องตอบยังไงหรือมุมไหนเราสวย
ไม่ได้เตรียมขนาดนั้น
อ่า
เตรียมแค่ชุดเนาะ
ค่ะแค่ชุด
อ่ะแล้วพอ
แล้วบริหารนิ้วรอไหมคะบริหารนิ้วไว้
พอ อ่า
จริงๆอ่ะหนูอะทำเล็บไปแล้วด้วย
รอไหมคะ
ว้า
แล้วว่า
แต่เล็บหลุด
เอา
เพราะว่าลงน้ำว่ายน้ำเยอะเล็บหลุด
แล้วเลยแล้วมาถึงวินาทีนั้นจริงๆจังหวะนั้นจริงๆ
คือ <laughs> ตอนที่อุ้ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน
อ่า
คือจริงๆอ่ะ วันนั้นนะคะเป็นวันที่แบบพี่แบร์แบบโป๊ะมากๆมากๆเพราะว่าทั้งวันเราชิลกันมากค่ะแบบนั่งรถขับรถ blah blah
อ่า
แล้วเขาไม่เร่งหนูเลย
อ่า
แต่ตอนที่ไปถึงสถานที่ที่ เดี๋ยวหนูค้างให้หนูขอเล่าให้ฟังก่อน
เออ
<laughs> คือเขาเลือกที่ไว้แล้วว่าแบบต้องเป็นที่นี่เป็นเหมือนแบบอ่างอาบน้ำของราชินีค่ะ
อ่า
ที่อยากให้ไปมากๆ ก็เลยตอนที่ไปถึงปุ๊บ ก็ชิลมากๆชิลมากว่ายน้ำเสร็จขึ้นไปกะว่าจะแบบแผ่ตัวให้แห้งหันปูผ้าปุ๊บนอนปั๊บหันไปอีกทีเอ้าพี่แบร์เปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดแบบใส่ silk ใส่ทุกอย่าง and I was like โอ้เร็วจัง and he was like get changed get changed เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ and I was like ไม่ได้ I ตัวเปียกมากเลย I you ต้องรอให้ I แห้งก่อนเขาก็บอกไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ย่าก็เริ่มแบบทำไมเหรอ <laughs> He was like อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดู sunset หนูก็เลยแบบเอานาฬิกามาดู
อ๋อ
แต่นี่มัน6โมงนะ sunset ตั้ง2ทุ่ม พี่แบร์ก็เริ่มหน้าแดงเขาก็แบบทำไงดีทำไงดีเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจองที่
เออ
หนูก็เลยเงยหน้าไปดู ไม่มีมนุษย์สักหนึ่งคน <laughs> ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนชุด ก็เลยขึ้นไปที่ที่เขาแบบว่าแบบเตรียมไว้แล้วว่าตรงนี้คือที่ที่สวยสุด หนูก็เริ่มแบบหัวใจเต้นแรงแบบ oh my god is he gonna ask me <laughs> แต่สักพักหนึ่ง <laughs> เห็นเพื่อนร่วมทริป ที่ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะมาเห็นแบบประมาณ 17 คนแบบว่าย่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
วิ่งผ่านกำแพงค่ะ ก็หันไปบอกพี่แบร์ว่า อุ๊ย คนมาเต็มเลย
แต่ตอนนั้นในใจคือรู้แล้วเนาะ
รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วค่ะ ก็เลยตอนที่เขาจะขออ่ะ
อ่า
ก็เลย ไม่ได้ตื่นเต้นมาก เพราะว่ารู้แล้วว่าเขากำลังจะขอใช่ค่ะ
เตรียมใจได้แล้ว
เขาขอเขาพูดว่าอะไรบ้างอะคะ
ตอนที่วินาทีเขาคุกเข่าอ่ะ
อุ๊ย อันนี้หนูให้พี่แบร์บอกได้ไหมอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาน่าจะอธิบายได้ดีกว่า เพราะว่าเขาตื่นเต้นมากๆ
เออ
เขาลนแล้วก็ย่าต้องถามเขาประมาณสองสามรอบว่าแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรอ่ะ
นาทีนั้นเราหูดับเลยไหมครับพี่ย่า
อ่าที่เราเข้าใจอยู่
โอ้โหไม่ดับตั้งใจฟังค่ะ
อ่าเอาเขา
อืมตั้งใจฟังค่ะ
พอคร่าวๆประมาณไหนที่เขาบอกตอนนั้นวินาทีนั้น
เราก็เลย ตอบไปว่า
มีคำว่าแทรกซึมค่ะ
อ่า
แทรกซึม
แทรกซึม
มีคำว่าแทรกซ้อน
แทรกซ้อน
ที่เหลือไปถามพี่แบร์ได้ค่ะ
แล้วพี่ย่าตอบยังไง
ก็เอาจริงๆอะนะตอนนั้นน่ะหนูจำไม่ได้ด้วยว่าหนูตอบตกลงหรือเปล่าหนูแค่รู้ว่าหนูกรี๊ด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 อือหือ
แต่ตอนที่มันเกิดขึ้นจริงน้องญาญ่าคือแบบว่าฟินมากเหรอ
เหมือน
Yeah, I was so happy.
เหมือนในฝันที่เราคิดไว้ไหมว่าเออจะต้อง moment นี้แหละ
คือ
ไม่รู้มันทุกอย่างมันแบบมันยิ่งกว่าที่คิดไว้อะค่ะ
คือถึงจะรู้อยู่แล้วแต่วินาทีที่พี่แบร์เขาคุกเข่าลงไป
อือหือ Yeah ตื่นเต้นมากเลยรู้เลยค่ะว่าแบบ
อ่า
Yeah ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
แล้ว
ตื่นเต้นค่ะ
ตอนสวมแหวน
ตอนที่สวมแหวนสาบานเลยว่าหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำค่ะ
มองอะไรลูก
ไม่รู้อ่ะใช่เหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็แบบ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นิ่งไม่
ใช่ พอดีค่ะ
แสดงว่าเขาวัดนิ้วเรามาดีเลย
เออ
เอาอีกโชว์อีกยาย่า
เออ อ่ะ อ่ะพี่อาค้างไว้เลยเออ
ไม่แสดงว่าพี่แบร์เขาก็รู้ไซส์เราแล้ว
รู้ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะจริงๆค่ะ
พี่ พี่ยาดูความหมายของแหวนไหมที่เขา ทำแหวนทรงนี้ให้เราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม จริงๆเหมือนพี่แบร์เท่าที่พี่แบร์เล่าให้ฟังค่ะเขาซื้อเพชรนี้มานานแล้วหลายปีแล้วเขายังแค่แบบหาแบบ moment ที่ขอยังไม่แบบถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นกระรัดเห็นกระรัดแล้วหนูแบบยังไงลูกจังหวะแรก
กี่กะรัตฮะกี่กะรัต
ทุกคนเขียนว่า 12 ใช่ไหมคะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ไม่ได้ 12 นะคะ 12 คือเท่าลูกตาหนูเลยนะ
อันนี้กี่กะรัต
อันนี้ 5.5 ค่ะ
อ่า
อ๋อ
ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆแล้ว หนูเป็นมนุษย์นิ้วสั้นค่ะ เลยแบบมันเลยดูเต็มมากๆ
อ่า
แต่ว่าจริงๆ 5.5
จังหวะแรกที่เห็น 5.5ค่ะมันกระแทกตายังไง
ก็ใหญ่มากแล้ว
<laughs> มันใหญ่มากลูก
ต้องให้พี่แบร์อธิบายด้วยค่ะว่าเพชรอันนี้มันแบบพิเศษยังไง
เออใช่ความพิเศษของมัน
แต่ต้องให้พี่แบร์
แต่มัน
อธิบายค่ะว่า
แต่ตอนย่าเห็นย่าวู้ไหม
รู้สึกเป็น รู้สึกเป็นเพชรทรงเหลี่ยมด้วยนะ
คะ
มันเพชรอะไรเป็นทรงเหลี่ยมด้วย
ทรงเหลี่ยมแปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นเหลี่ยมเหลี่ยม
แต่ตอน
ไม่รู้อ่ะ
จริงๆพอตอนเราเห็นแหวนเราตกใจไหมอู้หูเป็นแบบแสบตาไหม
เห็นน้อง มันวู
เห็นที่หลังด้วยค่ะ เห็นหลังจากที่ทุกคนแบบ
อ่า
มาแล้ว ก็คิดว่าแบบอู้เต็มนิ้วดีเนาะ
เออ
อันนี้คือแหวนขอแต่งงานหรือว่าขอมั่น
อันนี้แหวน
แหวนมั่น
มั่นค่ะ
แหวนมั่นแหวนมั่นแหวนมั่น
มั่นก่อนแสดงว่าแต่งงานก็จะต้องมีอีกวงหนึ่ง
ไม่ติด
ไม่ ถ้ามีก็ไม่ติดเออ
คะ ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่แบร์ค่ะเขาไม่บอก
แสดงว่าอันนี้แหวนมั่นก็ใหญ่กว่านี้แสดงว่าแต่งงานก็ต้องใหญ่กว่านี้
ไม่เอาแล้วนิ้วหนูเล็กค่ะ
ไม่มีเลย
ถ้าเกินนิ้วจะไม่กล้าใส่แน่นอน
แล้วนอกจากการสวมแหวนอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีพิธีหมั้นแบบจริงจังๆไหมอะคะย่า จะมีพิธีหมั้นจริงจังเกิดขึ้นไหม
พิธีมั่นหรือพิธีสู่ขอจากกับผู้ใหญ่เป็นแบบว่าเป็นพิธีแบบว่าที่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่แบร์คุยกับแม่ไว้แล้ว
อ๋อก็คือดีลกับครอบครัวเราแล้ว
ใช่ปะ ไม่รู้อ่ะหนูไม่แน่ใจเรื่องพิธีการค่ะ
อ๋อ
แล้วอย่างก่อนหน้านี้แบบครอบครัวรู้ไหมฮะอย่างครอบครัวฝั่งเรารู้หมดว่าจะขอทริป
รู้ค่ะทุกคนรู้หมดเลย
เก็บความลับ
นี้
คือจริงๆ เพื่อนๆทุกคนนะเก็บความลับได้ดีมากต้องปรบมือให้เลย เพราะว่าเหมือนพี่แบร์เตรียมงานนี้ไว้ประมาณ 6 เดือนแล้วค่ะ
เออหลังจากช่วงเหตุการณ์ที่มันผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะคุยอะไรกันกับพี่แบร์
ตั้งแต่ต้นปี
บอกอะไรกัน
เราถามกันว่ารู้สึกแปลกไหมรู้สึกแบบเปลี่ยนไหมเพราะว่าคบกันมานานมากๆ 12 ปีใช่ไหมคะ
อา
ก็เลยรู้สึกว่า ก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะรู้สึกว่า
อา
like แบบมั่นคงขึ้นรู้สึกว่าแบบรักมากขึ้นค่ะ
ความรู้สึกของเราก็คือมั่นคงขึ้นเลย
Yeah.
เออ
สำหรับย่า moment อย่างนี้ย่าอาจจะฝันมาตลอดแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงรู้สึกว่ามันเหมือนหรือต่าง ในที่เราคิดไหมเออ
โอ้ต่างค่ะ จริงๆในใจแบบอยากจะพูดอะไรด้วยซ้ำค่ะอยากจะแบบขอบคุณเขาอยากจะแบบบอกว่า
อืม
like ดีใจมากๆแต่พูดแล้วไม่ออกกรี๊ดอย่างเดียวค่ะ
อ่ะไม่งั้นวันนี้พูดเลยก็ได้พี่อยากรู้ว่าถ้า
ไม่เอาไม่
อยากรู้ว่าอยากจะยังไงเพราะว่า12
เอา
เออ
ปีมันค่อนข้างยาวนาน
เออ12 ปีบัตรเส้นทางเดินของเรา12ปีเลยนะความรักอะ
ค่ะก็จริงๆก็ถึงแม้ว่าตอนนี้มีแหวนแล้วแต่ว่าตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้คือใช่ตั้งนานแล้วอะไรอย่างงี้
อา
เหมือนแฟนๆก็แชร์คลิปขอแต่งงานในละครดวงใจอัคนีแล้วแบบพอมาถึงชีวิตจริงมันยังไงบ้างคะพี่ย่า
อ๋อ <laughs> โอ๊ยในละครมันไม่มีอะไรที่เหมือนชีวิตจริงเลยค่ะ
เราเลย
อา
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเพื่อนๆต้องร้องเพลงนั้นนะย่าเพลงที่ทุกคนร้องพร้อมกันอะไรเงี้ย
ไม่รู้ค่ะมันพี่แบร์สั่งไว้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
หรอ
ก็ไปถามพี่แบร์เนาะ
จริงๆเรามีคุยกับคิมไหมเพราะว่าคิมเขาออกมาขอโทษเราที่ไม่สามารถ
ใช่ค่ะ
ที่ขอลบหน้าเรา2 วิ
เออ
ที่ไม่อยากคุยกับเราที่ต้องโกหกเราที่ไม่กล้าพูด
อมความลับเอาไว้เออต้องโกหก เออ
กลัวกลัวหลุด
ไม่นะคิมร้องไห้ใหญ่เลยอะ
<chuckles> แต่ช่วงนั้นสังเกตไหมว่าคิมพยายามเหมือนหลบหลบหน้าเราไม่อยากจะคุยกับเรา
เปลี่ยนไป
ไม่นะคะก็เจอกันบ่อยมากเลยนะ
อะไรเงี้ย อา
เออแต่
อือฮึ
เขาบอ
ว่าเรา
จะ
กว่าเขาเป็นคนโกหกไม่เก่งแล้วเหมือนเขาแบบต้องแบบ
เพราะกลัว กังวลว่ากลัว
อ๋อ
มาก
จะหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะจริงๆเท่าที่ทุกคนเล่าให้ฟังอะคิมเป็นคนที่แบบควบคุมสถานการณ์ได้ดีสุดทุกคนบอกว่าคิมดุมากบอกว่า sit down คลานเดี๋ยวนี้อะไรอย่างงี้
อาๆเขาคิมเป็นคนควบคุมทุกคน
ใช่
แต่ในโซเชียลน้องญาญ่าก็ค่อนข้าง ออกโพสต์เยอะเหมือนกันก็มีความ
<giggles> จริงๆเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะแต่เกรงใจ
<laughs> หลายคนแซวแล้วค่ะแบบคลั่งรักมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดีใจมากค่ะ
เออ
เออแสดงว่าหลังจากนี้เราพร้อมแล้วที่จะแบบไป
<laughs> เออ
step ใหม่พี่ณเดชน์พี่
เออ
ค่ะ
แบร์
แต่ก็ ยังไม่ได้คุยต่อว่าแบบ
detail
แพลนไว้บ้างหรือยังพี่ย่าว่าในใจคร่าวๆว่าเออ
งานแต่งอะไร
ไม่
วันแต่งทุกคนอาจจะต้องโฟกัสวันแต่งแล้วนับจากนี้
ยังไงเออ
ยังเลยค่ะ
อืม
น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆเลยค่ะอือฮึ
อีกสักพักเลยใช่ไหมพี่ย่าไม่ใช่ว่าอาจจะเป็น
หลายๆคนแซวว่าแบบเป็นวิวา
ปีหน้าไหมหรือยังไง
แห่งชาติแน่นอน
โอ้ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่า
เออ
ยังไม่รู้ค่ะยังไม่ได้ plan กันเลย
กำลังใจล้น feedback ล้นหลามมากน้องย่ากดไลค์คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเห็น
เป็น
ค่ะก็ทุกคนก็บอกว่า finally finally กันใหญ่เลย
เออ
คนทั้งประเทศร่วมยินดีกับเราไปหมดเลยทั้งประเทศตอนณวินาทีตอนนั้น
ขอบคุณมากๆค่ะพวกเราก็ดีใจมากๆเลย
เออ
ไม่งั้นถามย่าว่าย่ารู้สึกไงว่า12
คนเหมือนมี
ปีความรักเรามันอยู่ในสายตาคนทั้งประเทศ
อือฮึ
มันมีมุมอึดอัดหรือมีรู้สึกยังไงที่คนจับตามองแล้วลุ้นไป
อืม ไม่ค่อยค่ะไม่ได้รู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกแบบ ว่ามีคนจ้องตาจ้องมองเราตลอด เพราะว่า relationship ของย่ากับพี่แบร์เราเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนกันก่อนค่ะ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างค่อนข้างชิล แล้วก็เป็น relationship ที่เราพูดมากกว่าหนึ่งคำในการอธิบายความรู้สึกตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจแล้วเราจะอยู่บนหน้าเดียวกันตลอดเวลาเลย
จริงๆมันรักตั้งแต่ดวงใจอัคนีเลยไหมอะเริ่มเป็นแฟนกันเพราะพี่
โอ้ no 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 หลังจากนั้นค่ะ
หรือเกมร้ายเกมรัก
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเริ่มมาตอนนั้นใช่ไหมจากความรู้สึกจากเพื่อนแล้วกลายมาเป็นความรู้สึกว่าดีๆต่อกันอะไรเงี้ย
ฟ้าก็ใส่ชุด
ประมาณนั้นมั้งคะน่าจะใช่ค่ะ น่าจะใช่
หลังจากนี้ถ้าต้องร่วมงานกันหรือเล่นละครด้วยกันมันจะเขินยิ่งกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
โอ้โหเต็มที่เลย ไม่รู้ค่ะ ต้องลองดูค่ะ
บอกอะไรกับ FC หน่อยไหมคะ Finally
แบบที่ให้กำลังใจ
ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทั้งย่ากับพี่แบร์มานะคะ ก็ตอนนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ยินดีให้กับพวกเราด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
โชว์แหวนด้วยนะย่า
โชว์แหวน
เอาเรื่องงานเอาเรื่องแหวน
ผู้ชนะ
อ๋อ happy ดีค่ะ เรื่องความรักค่ะกำลังจะเข้าปีที่3
เออมันมายืดยาวเหมือนกันเนาะแบบว่าไป
งงเหมือนกันค่ะ คือไม่เคยคบใครนานเกินปีครึ่งสิวะ
เออ
คนนี้นานสุดเลย
เออจริงๆคุยกันไหมว่าเฮ้ยเธอ3 ปีแล้วนะอะไรเงี้ย
คุยก็พูดตลอดพูดกับเขาตรงๆเลยบอกว่านานเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้งคู่ก็คืออยู่ในจุดแบบอุ้ยนานเหมือนกันอะไรเงี้ย
เพราะอะไรคิดว่ามันถึงได้มาได้ไกลประมาณนี้
คิดว่าทั้งคู่รู้ว่าอยากมีกันละกัน แบบถึงแม้ว่าจะผ่านคือหนูว่าชอบโดนถามว่าไม่ทะเลาะกันบ้างเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยคือมันก็ทะเลาะกันหนักด้วย เวลาทะเลาะกันทีอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่แบบเรามีวิธีการที่จะกลับมาคุยกันได้เสมอ
ใครง้อใครก่อนด้วย
หนูง้อซะเยอะนะ <laughs> หนูง้อเยอะอยู่แต่ว่ามันเหมือน มันไม่ได้มีเรื่องราวที่คือเวลาคำว่าทะเลาะที่ซิลพูดไปอ่ะมันไม่ใช่แบบด่ากันแล้วก็ทะเลาะกันโวยวายเสียงดังอะไรอย่างงี้นะมันจะเป็นเวลาคู่เราทะเลาะกันมันจะมีความแบบมาคุงอนกันแล้วก็ไม่คุยกันหรือนู่นนี่นั่น แล้วก็พออารมณ์ดีขึ้นก็จะเข้าไปแบบคุยได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเขาจะขี้งอนกว่า
จริงๆขี้งอนทั้งคู่ซิลก็ขี้งอนเหมือนกันคนละเรื่องคนละเรื่อง จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะรู้สึกว่าต่างกันมากใช่ไหมตอนนี้อยู่ด้วยกันเริ่มรู้สึกแล้วว่า จริง ๆ มันเหมือนกันมาก แต่ว่าคนเหมือนกันคนละเรื่องอะไรประมาณนี้
เป็นเพราะเวลาเพราะงานไลฟ์สไตล์หรืออะไรที่แบบทำให้เรา
ยังไงนะคะทำให้เป็น
แต่ละเรื่องไหนที่ทำให้เราแบบมี
อ๋อ เรื่องส่วนมากเป็นเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราคบกันมาถึงตรงนี้แล้วมันก็จะมีแค่เรื่องแบบ เอ้ยทำไมไม่ล้างจานหรือว่าอะไรเงี้ย <laughs> มันเริ่มเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วที่แบบจะล้างจานให้ไหมนะ หรืออะไรเงี้ยเออก็เป็นเรื่องที่แบบทำไมไม่มาหาเลยไม่ขับรถเลยอะไรเงี้ยนิดๆหน่อย
ก็เลยแบบ
3 ปีแล้วซีรีส์มันมีอะไรต้องปรับไหมคะเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องปรับอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆของซิลเรื่องที่ต้องปรับน่าจะเป็นการโตเป็นผู้ใหญ่แหละซิลว่าเพราะว่าตอนซิลคบกับพี่มิ้นตอนแรกๆซิลยัง25อยู่เลย <laughs> ตอนนั้นยังแบบ ยังเปรี้ยวยังเปรี้ยวชอบเที่ยวชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เลย เหมือน ทุกวันนี้กำลังจะ28แล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่า อยากเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบ เปลี่ยน จากโฟกัสเมื่อก่อนจะเป็นแบบเอ้ยไปเว้ยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะรักเพื่อนมากตอนนี้ก็เป็นกลับมาโฟกัสครอบครัวโฟกัสแบบคนใกล้ตัวแล้วก็โฟกัสแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ติดแฟนได้ไหมเรียกว่า
ก็ติดนะก็ติด
เออ
กันทั้งคู่แหละแบบถ้าสมมุติแบบยุ่งยุ่งจะไม่ได้เจอกันก็จะหาเวลามาเจอกันให้ได้อะไรเงี้ย
อย่างพี่มิ้นเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาอาจจะแบบไม่ค่อยให้อยากให้เราแต่งตัวเซ็กซี่มากเท่าไหร่อะไรเงี้ยจริงไหมครับ
เคยเหรอ
มันมีคลิปออกมา
ใช่เหรอ
จริงๆ
เขามีหึง
ไม่
เขามีหึงเรื่องพวกนี้บ้างไหม
หรือหวงเราเรื่องนี้ไหมซีรีส์จากละคร
ไม่เคย
ส่งเสริม
เจอกัน
ไม่
<laughs> เออ
หรือ
เออ
ได้ส่งเสริมได้ไหม
ยินดี
เขา เขาไม่เคยพูดอะไรเรื่องการแต่งตัวซิลเลยอะแบบว่า เอองงเลยว่ามีด้วยเหรอที่เขาพูด
อ่ะ เขาคิดเรื่องพวกนี้ไหม
เขาห้ามแล้วไหม
ไม่มีห้ามมีแต่แบบเบฟเอาเลยเอาเลย
เอ
แน่
อะไรเออ
อ
เราเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าเราอยากให้เขาแต่งตัวแซ่บๆเราชอบอะเรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม
คนเราถ้าอยากแต่งตัวแบบไหนต้องได้แต่งอะไรเงี้ย
เออ ก็ถือว่าแซ่บสู้กันไปเลย
แซ่บแซ่บทั้งคู่เอออย่างนี้ดีกว่าแซ่บทั้งคู่
จริงๆเราวาง step ชีวิตกันยังไงบ้าง
step จริงๆยังไม่ค่อยได้ ยังไม่ค่อยได้วางให้มันชัดเจนแต่ว่าถามว่าเราได้คุยกันเรื่องแบบถ้าเรามีบ้านอยู่ด้วยกันน่าจะดีเนาะ
อืม
ถ้าอะไรแบบเนี้ยถ้าเราแบบถ้าวันหนึ่ง เราสามารถแบบ ซื้อบ้านด้วยกันอันนี้มันต้องลงลึกไปถึงเรื่องแบบอ่ะผ่อนก็ต้องมาผ่อนร่วมกันแล้วอะไรเงี้ย คือมันก็เลยแบบก็ยังเป็นไปยากอยู่เพราะว่าสมรสก็ยังไม่เท่าเทียมสักทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคก็ยังเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ถามว่าเราคุยกันไหมเราก็คุย
เออ
เออ
แสดงว่าถ้าสมมติว่ามีการผลักดันเรื่องพรบอะไรอย่างเงี้ยพร้อมไหมเออซิลพร้อมไหม
ใช่ ก็ <laughs> พร้อมไหมเลยเหรอคะ <laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs> เออ เออ
หนู
อยากให้มันเกิดขึ้น
หนูอยากให้พรบสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะหนูอย่างเดียวหนูอยากให้มันเกิดขึ้นทั่วไปกับทุกๆคนเพราะว่าทุกๆคนควรมีสิทธิ์ที่จะอยากแต่งงานกับใครก็ควรจะแต่งงานกับคนนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
พอปัจจุบันมันมีการแบบเปิดกว้างมากขึ้นทำให้คู่เราแบบกล้าเปิดมากขึ้นไหมคะในโลกโซเชียลนะ
จริงๆซิว่าตอนวันแรกๆที่เปิดตัวเนี่ย ความกดดันพอแบบหมายถึงว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเราเปิดตัวเพราะเรารู้สึก เรารักกันเราไม่ได้แคร์เลยว่ามันคืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอทุกวันเนี้ยเรารู้สึกเหมือนมีแรงสนับสนุนจากพี่ๆสื่อหรือคนอยากจ้างงานอะเยอะขึ้นมากกว่าเรารู้สึกตรงนี้ว่าแบบเขาเปิดกว้างขึ้นจริงๆเนาะเขาอยากแบบรณรงค์เรื่องนี้แล้วก็อยากให้เราเป็นแบบ the face of แบบว่าคู่รักที่แบบ มันเป็นไปได้นะอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะก็รอ
แบบหลายๆคนแบบชื่นชม moment น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเสิร์ฟ moment ไป บ่อยๆไหมคะเสิร์ฟบ่อยๆมากขึ้น
หนูว่า moment ช่วงนี้ น้อยลงนะถ้าถามหนูเพราะว่าแบบ moment ที่เอาออกสื่ออะไรเงี้ยเพราะว่าเราต่างคนต่างทำงานพี่มิ้นก็ถ่ายละครอยู่ตอนนี้ละคร
อ่า
on air พร้อมกัน3เรื่องอะไรเงี้ย
เออ
มันก็เลยแบบต่างคนต่างยุ่งหนูก็เพิ่งปล่อยเพลงหนูปล่อยเพลงนะคะพี่ๆฝากโปรโมทนะโปรโมทให้หนูหน่อย
เออฝาก
<laughs> เธอใช่ไหมนะคะ Is it you ค่ะ
แต่ความจริงชีวิตจริงไม่ได้หวานน้อยลงใช่ไหมคะซิลวี่
เออ
ความจริงไม่ หวานน้อยลงค่ะอันนี้ confirm
เดี๋ยว3 ปีต้องมี anniversary อะไรกันไหมคะ
อ๋อมีแน่นอนค่ะมีทุกปี
เออเดี๋ยวซีนจะใหญ่ไหมคะ
ขอดูก่อนค่ะว่าชีวิตเป็นยังไงช่วงนั้น <laughs> เพราะว่าหนึ่งใน goal หลักของหนูที่หนูแบบว่ารู้สึกว่าอยากเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็คือเรื่องเก็บเงินด้วย
จ้ะ
เก็บเงินแล้วก็อยากที่จะแบบ อยากรวยกว่านี้อยาก มีกำลังมากพอที่จะดูแลแม่ดูแล แฟนได้ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไงก็มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แสดงว่าจริงๆก็อยากสร้างครอบครัว
อยากสร้างครอบครัวใช่ค่ะครอบครัวที่มีอยู่ตอนนี้จริงๆเขาก็เป็นครอบครัวแล้วนะแบบแม่ซิลพี่มิ้นโอ้มีน้อยเนาะ <laughs> สามคนไม่แต่ประมาณนี้ค่ะ
ล่าสุดเห็นพาคุณแม่เต้น TikTok ด้วย
ใช่ค่ะคุณแม่สนับสนุนทุกอย่างเขาเป็นสายแบบ จริงๆจริงๆแม่ ใช้เวลานานเหมือนกันนะกว่าที่แม่จะเข้าใจเราทุกเรื่องแต่ว่า เราก็ใช้เวลาในการอธิบายให้เขาฟังเหมือนกันรวมถึงแบบต่างคนต่างช่วยๆกันทุกวันนี้เขาก็ happy กับทุกๆอย่างที่เราเลือกทำแล้วก็คอยสนับสนุนเราอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องที่แบบซิลวี่แต่งตัวเซ็กซี่อย่างงี้คุณแม่มีการแบบห้ามหรืออะไรอย่างงี้บ้าง
อ๋อทุกชุดผ่านแม่หมดค่ะทุกชุดคือแบบ fitting กับแม่แม่เลิศปะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริง
ผ่าน
แม่มีเบรกไหมแม่มีเบรก
ผ่านพี่มิ้นด้วยไหมคะ
อ๋อแม่ไม่มีเบรกค่ะแม่มีแต่แบบ
เปิดอีก
อ่า
เลิศอะไรเงี้ยแม่เป็นสายนี้แบบไหนซิวี่ลองดูสิ
เออ เออ
แม่ว่ามันเลิศนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ยกขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยเหรอเชียร์
ใช่ ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นแต่คือแม่ก็จะคอยดูกาลเทศะงานถ้าสมมุติว่าเราอยู่ในห้าง
จ้ะ เออ
แบบถ้าสมมุติไปเบอร์แบบ เห็นแก้มก้นอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบว่าแม่ว่ามันอาจจะแบบนิดนึงเราลองหาอะไรคุมไหมอะไรเงี้ยเขาจะคอยดูคอยเชฟกาลเทศะให้เราอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออ
แล้วถ้าอย่างพี่มิ้นนะคะสมมติว่าเห็นแก้มก้นค่ะพี่มิ้นก็จะแบบ
ปกติพี่มิ้นจะไม่พูดก่อนเราต้องเป็นคนถาม <laughs> ว่าแบบว่าเบฟว่าอันนี้มันแบบมันโป๊ปะอะไรอย่างงี้แล้วบางอันเขาก็จะบอกนะว่าแบบมันก็แอบโป๊อยู่นะอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้แบบ มาห้าม
ซิลวี่ก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองเป็นฝ่ายง้อก่อนตลอด และเวลาที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันก็คุยกันทุกครั้ง ถือว่าเป็นการจับมือค่อยๆเติบโตไปด้วยกันที่น่ารักมากๆเลยละค่ะ และในช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีสินค้าดีๆที่คุณต้องมีติดบ้านมาฝากกันค่ะ สำหรับครีมอาบน้ำแบรนด์ daradaily Brightening and Perfuming Shower ตัวนี้ต้องบอกเลยว่านอกจากจะทำความสะอาดผิวกายแล้ว ยังทำความสะอาดแบคทีเรียได้ดีอีกด้วย เขานะคะยังช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้งตึง สะอาดสดชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ที่สำคัญมีกลิ่นหอมละมุนตลอดทั้งวัน ด้วยสารสกัดจากดอกซากุระ วิตามิน B3 และไฮยาลูรอน ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นค่ะ shower ขวดนี้นะคะ ขนาด 500 กรัมค่ะ ปกติราคาอยู่ที่ 299 บาท และวันนี้โปรโมชั่นดีค่ะ ซื้อ shower 1 ขวดแถมฟรีถุง refill ขนาด 500 กรัม 1 ถุง จัดส่งฟรีนะคะ สนใจก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้นะคะ ในช่วงของรายการ หรือโทร 0863225113 ค่ะ ที่สำคัญตอนนี้แฟนๆ สามารถเข้าไปช็อปได้แล้วนะคะ ทั้งใน Shopee และ Lazada เพียงพิมพ์ภาษาไทยว่าครีมอาบน้ำดาราเดลี่ค่ะ กลับมาอีกครั้ง ดาราเดลี่มูเตลูมาร์เก็ตซีซั่น2 ชวนสักการะไอ้ไข่ช็อปเพลินๆ กับหลากสินค้าเสริมดวง พร้อมเช่าบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ร้านค้าศิลปินดารา เก่งทัชยะ พิพิมพิมพิสา และศิลปินมากมายในงาน ร่วมชมและร่วมประกวดรำเดี่ยวบวงสรวงพญานาคราช ชิงเงินรางวัล 10,000 บาท แล้วพบกัน 7-9 กรกฎาคมนี้ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นใต้ดิน ศูนย์การค้าเซียรังสิต เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากการขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ